วัสดีครับผู้ชม อยู่กับเกมเฮียอะไรมาแล้วครับ เกมเฮียอะไรด้วยโอเค ช่างแม่งเถอะ ก็มันเกมอะไรไม่รู้แหละกูเข้ามาเล่นเฉยๆช่างแม่งก็สัตว์ มาครับลุยกันเลยพร้อมเซตดักเพื่อนแล้ว โรเบิร์ตนะฮะเกมโรบูทนะ อันนี้มันให้เลือกของอะไรไปเลยผมที่ผมจำได้คือลักกี้ในลักคุกกี้ที่กูชอบมาหลายปี ปูแวกับเพื่อนบ้านกลับมาหลายปี ชบู ซัม สาบู น้ำพ่อมึงดิ ก็น้ำสำคัญเลย ชิป เพียอะไรชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้ารูปี้อุ้ย ตุ๊กตามิสเตอร์เก
Attention Walmart shoppers.
ที่อะไร
The store is now closed.
ตุ๊กตานี่ตุ๊กตา ชิบหายแล้ว ทุกคน คุณมาที่นี่ทำไมคุณเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรไอ้เหี้ยมันเรื่องกลัวไอ้สัตว์ มีสแกนโอ้โหเว้ย เฮ้ยเพื่อนไง ยินดีที่พบกันนะเพื่อน ก็ช่างหัวแม่งเถอะ เพื่อนจะทำอะไรกูนะขอร้อง เปิด คุณสามารถบอกได้ว่าคุณหมายเลยปัญญาอ่อน ไม่มี มีอะไรกินแล้ว นี่ใส่อันนี้เข้าไปโอเค ใส่เกณฑ์ไม่ได้ มันจะมีให้กดหลบหรือเปล่าวะ กูเสียตูดอ่ะไอ้เหี้ย ไงที่สแกนเปล่า โอ้จบเลย สแกนได้เปล่า โอ้ยเยอะไปจ้า อันตรายนี่ โอ้ ต้องวิ่ง หนีสินะ นี่คือเกมอะไรปูนะ กูเข้ามาเล่นนี่แหละ ช่างหัวแม่งมันกูอ่านว่า2คำเกียบละแต่มันไม่ได้เสียงมันดัง เชี่ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โรบอทโดเชี่ยโรบอทดูกูช้า สัตว์ไม่คนหล่อนเลย วิ่งหนีไหนมาเพื่อน กู ตกใจหมดไอ้เชี่ยกูตบหน้ามึงตั้งนานแล้วมั้งเนี่ยตอนที่กูเจอมึง ดีที่กูรอดนะไอ้เป็ด แม่อีเมีย เว้ยตัวอะไร เสด่ากู เร็ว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 กูวางไว้นี่แหละ เออหัวเด้ กะเชื่อมละไปปาดหน้ามัน 24%ของไอ้ที่มันชักบัตรเลยปกติ อันนี้หรือเปล่า ลบนี้ เอ๊ะ โอ้ยเชี่ยกลัวป่ะแถวเนี้ย ได้หรือเปล่า ได้ เค้กแล้วกันเอาไปแดก อุ้ยตัวอะไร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  วิ่งหนีวิ่งหนีเชี่ยโรบอทเกกูเชี่ยเชี่ยเชี่ยชิบหายแล้ว มึงยิ้มทำไมอะมึงอะ มึงน่าปูดเลยนะเพื่อน ไม่เลยไอ้ปูดมันยอน พ่อมึงตายเหี้ยฟันแหลมชิบหายเลยกูถ่ายไปไหม จุ๊บมัวครับพี่น้องเอ้ยโอ้มันไล่ตูดกูมันไล่ตูดกู What the ไอ้เป็ดมาดิ มาดิเป็ด ก็มึง กลัวเสร็จดาร์กเนี่ยทรงนี้ เอ็มหน้าบูดทำไมอ่ะเพื่อนชอบหน้าบูดนะ อุ้ย ไอ้เทมมึงขโมยอะพ่อมึงไอ้เหี้ย คุย เจ็บไปพี่น้อง ค้นหาไอเทมเหล่านี้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่เป็นยังไงก่อนระวังอันตรายเพิ่มขึ้นเดี๋ยว เวอร์ นี่ทิ้งแบบ มันจะไม่มีตัวอะไรเสร็จดอกนะ มาตัวเหี้ยอะไรอ๋อ ตกใจว่าอะไรบ้างอย่าเพื่อนมันไม่ใช่ มันไหนวะไม่เจอ เจ้าแปลกกันหมดแล้ว เพื่อนระวัง ร้อย ได้รับพลังชีวิตของกูจ้า นี่ what the fuck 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 กูโดนอีกแล้ว เอ้าหายไปไหน ใช่เปล่าไม่ใช่เอ้ยอย่ามาลอกกูดิ แสบนี่ อุ้ยตัวจำผมหม่อมกูอีกแล้ว โอ้โหเดินทางที่จุด กัน เชี่ยเตือนใจใช่ไหมละ ยาสีเก ได้ละยาสีเกหนึ่ง เสียชิบหายเลยตรงนี้ เชี่ยคนหลั่นเลย เจอจะฟันหลายได้ปะ ที่กลัว กลัวจังเลย มันจะมีตัวอะไรเซตดักหลังข้างหลังเรา ใช่นี่ โอ้ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว ชีกูรอด ไม่เห็ดอยู่ไหน เห็ดอยู่ไหน มาดิไอ้เป็ด กูลอยแล้วเรียบร้อยมึงไม่เหลือผู้หญิง ไปละไปดู โอเคไม่มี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  ไม่มีไม่มีไม่มี การเลื่อนไหลของ คนทำบางอย่างหักพยายามอย่าเดินผ่านมันโอเค อย่าทำ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย what the คุณตายไอ้เชี่ย ตัวใหม่ๆนะไปแล้วฮะมาละเกมใหม่นะชม ก็จะปัญญาอ่อนกว่าเดิมนะเอา มันเร็วจังเลยวะ ก็โดนกำสเกตตอนนั้นจำได้ปะ เชี่ยกูร้องไห้ตอนนั้น ตอนแหลชิบหาย มานะเกมเรนโบว์พ่อมึงนะฮะ ก็ เอาปตกรมาฮะโอเค อัดมา2-3คลิปแล้วแม่งพลาดตลอดเลยเสียงมันดังอ่ะเชี่ยเกมอ่ะ มันจะไม่มันน่าจะมี กลุ่ม ปิดเสียงนะ ก็จะดีมากเลยนะ กูจะบริจาค5 ล้าน Robux ให้เลย ถ้ามัน ปุ่ม กูเกมนะ นี่ คัสเรนนี่ แล้วกูอยู่ไหนก่อน เอ้ยกูอยู่ไหนเพื่อน แบงแปง ไอ้เหี้ยอะไรตะลุงเหรอ จะตะลุงขโมยปะ เหี้ยตะลุงโคตรหล่อนเลยแล้วกูอยู่ไหนแบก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  เฮ้ยใครวะ สัตว์เอ้ยมึงใครอะ อะไรกันพวกเกียร์มาได้ไงพวกเคียแม่งกูตบแตกหมดแล้วไอ้ฮิฮิผมมาแล้วครับ เออดูเห็นผมไหมตรงนี้อะ แปลว่าอะไรอะ กูจะพากเองนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงมาทำไมอะก็ไปรำคาญ อ่านด้วยปัญญาอ่อน ข้ามแล้วกัน นี่ทำไมพวกนายไม่ช่วยฉันหา โอเคช่างแม่งเลยจะเจอแบบตัดของผมนะเชื่อไอ้แดงอีกแล้วมันตบแตกตั้งนานแล้วนะจำได้ ไอ้แดงอย่านะไอ้แดง โอ้พี่ร้องยังไม่ไหวอ่ะไอ้แดงเลยนะเขียวกับฟ้าไอ้เหี้ยเขาหลอนเลย เหี้ยทำลายไหน มันจะมีตัว นี่มันจะเริ่มสนุกสนุกพ่อดีแดง ไปไปใจส้นตีนไปเหี้ย รักษาโรคอื่นจากหมอจแลก เกมจะให้หาเหี้ยหลอดไฟประยอนนะ ก็ช่างแม่งเลยอุ้ยคนแหลกคนเนี้ยแล้วกูแหลกกูด้วยนะ โอเคไม่มี โอเคมันต้องระวังนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงหน่อยโอเค เชี่ยถูกครบแล้วว่าแล้วตรงนี้ หลบเพื่อนหลบ มาขาเมื่อกี้ขนาดนั้นเพื่อนน่ากลัว มีไหมตรงนี้ไม่มี ไอ้ตรงนี้ โอเคไม่เจอ จะลงน้ำ เด็ดขาด โอเคลงน้ำได้กูต้องรู้ปะ ไม่ตรงนี้ตรงนี้ เซตดักนี่ แล้ว อดีอ้วนกูไม่กลัวมึงอ่ะ อ้วนหาย แห้งกูแอบตรงนี้ตลอดเลยแหละเอาแอบไปได้ ให้กูอยู่ด้วย แปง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 สกีตอนที่มันผ่านเลยนะฮะฟู โอเค FK ไม่ได้ผลนะ กล่องจะเซตดาโกไอเขียวดูดิกล่องกูอะมี FC ไอเขียวเลยนะแต่ไอเขียวมันฆ่ากูอะโอ้จบเลย FC เขียวนะเนี่ย โอเค FC เขียว เฮ้ยเร็วๆเพื่อน เออ23แล้ว3แล้วมันให้25เดี๋ยวไม่เจอไง ฟู นี่อะไรอ่ะ ก็ได้ XP FK ใหม่แล้ว ตัวเพื่อว่า อะแปงอะแปงอะแปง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 อะแปงไม่ช่วยเพื่อนอ่ะพาเลยเพื่อนแต่พาละเพื่อนเขาเรียกเพื่อนไปใส่ไหนวะพาราเหรอ เพื่อนแปลงร่างอูอูแอแอปล่อยได้ปะ พบ ตัวพบเส้นหยอจากเครดิต เร็ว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  ไปเครดิตกูกดแม่ง กูโดนเส้นหยอ เป็นตัวเหี้ยอะไรยอบ ยอบขมอมข้างหลังกูเปล่าวะ เดี๋ยวสองอัน นั้น โจโจนี่วะ ไอ้เพื่อนมันจะแปลงร่างอย่างเดียวเนาะ ตึ๊ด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 บรีดึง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 เดงแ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 ดงปัญญาอ่อน เปิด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  เปิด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 อุ๊ยชอบไปเหี้ย ชักไม่เลยยะสาระเถอะ
Beş
มาแล้ว ให้เขียวที่ว่างกลัว ตอนนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อน
5 4.
เกือบแล้วพี่น้อง ลงทาง ยิบนี่ อุกะอุกะตูมาโปโป yes อีตะแก่เวน พวกเธอได้ไปเอ๊ะเห็นกูเปล่า ลูกแปลงร่างกูเลยวะ เดี๋ยวนะ ไปย้อน เออเชี่ยไอ้เขียว เติร์ดเติร์ดติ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 ดโอ้ยเชี่ยแบกกูหมดเลยตอนนี้วะ ติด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  อ๋อให้สว่างเฮียนั่นปะ ยูเบนะ เอ้ยอยากเห็นจากกูบ้างไอ้เชี่ยตัวเชี่ยน่ะ ไอ้ม่วงเหรอ ไอ้เหลืองเหลือง มาดูสิว่าใครจะเป็นเกย์ในคืนนี้นั่นคือมึงไงกูเลือกทำแล้ว เชี่ยเก็บไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหลือ7 คนนะ เชี่ยไอ้ม่วงสิหยอกแน่ เอ้ยเรื่องจำไม่ได้แม่งสมองเป็นป้า ต้องระวังเลยนะครับน้อง มีตัวเฮียเดี๋ยว เดี๋ยวละแก๊สอันหนึ่ง เชี่ยมาแล้วมา กบไป เกือบ เอ้ยกูโดนเกย์แน่ จับแล้วสมองไม่มีเว้ยอ้วน จอกที่หายเลยอ้วนพ่อมันใจ ตายแน่ ไอ้อ้วนดี ไอ้อ้วนแม่งด่าโคตรใหญ่ จะเล่นไอ้อ้วนไม่ได้ตอนนี้มันวิ่งเร็วมากมันอ้วนกว่าเดิม มีตัวเฮียอะไรเรืองๆกูเปล่าวะ มาละ เอ็นรอเลย หาต่อใช่ ตัวเฮียอะไรเปล่าวะ เฮ้ยทางออก เฮ้ยกูออกได้ อันนี้มันก็อีซี่ดี จบ